อ๋อ
โหลดนานหน่อยนะตอนเข้า
ก็ไม่
ไม่หรอ
ไม่ ฮะ อันเนี้ยนะ
อืม skin โมเดลอ่ะ ไม่รู้เป็นไร อันอีเวนท์ ที่มัน cross กับไอเนี่ยไอ อีเวนต์ Roblox อ่ะ <coughs> ใช่ปะ
พี่ไม่อยากไปหา คู่รักของพี่เหรอ
ไม่
<laughs>
ฉันไม่ไปเด็ดขาด สำรวจงานก่อนไหมล่ะ
ได้แล้วแต่
อุปกรณ์ไม่สามารถเอาไปได้เลย หาได้ในเกมอ่ะ เนี่ยบ้านหลังเนี้ย มาอีเวนต์หมดเลย ไม่น่าเชื่อนะเกมนี้จะร่วมอีเวนต์ด้วย ไปยัง
ไปไหนก็ได้
โคโยก็บอกโคโยไม่ว่างพี่ผมติดนู่นติดนี่ รีเจนเกียร์
อันเดิมนี่แหละพี่
โรงแรม บูทจัมป์
อันนี้เป็นอะไรนะ
ฟ้าผ่าอย่างเดียวปะ
เออ เออ ฟ้าผ่าอย่างเดียว
อือหือ สามเหลี่ยมยักษ์ อะไรอ่ะ
อ่าแฟลชมิด
โอ้ยตรงหน้าเลย
เกือบแล้ว เฮ้ยคิดว่าจะกินฉันหรือไง
เป็นหมีอุ๊ด <laughs>
เอาเน่ไปอ่ะช่างเถอะ
หิวอยู่ สึนามิ
เฮ้ย อ่อนหัด ละมั้ง
ข้างบน
กำลังไป
มาทางไหน
โอ้ยลวง
ข้างบนไม่นะ โดน
โอ้ยตาย ด้านบนเหรอพี่ด้านล่างนะอ้าว
ไม่สเปรย์
ยังอยู่ แต่ของผมหาย
ไปเปลี่ยน skin ดีไหมเนี่ยไปเปลี่ยน skin
เอาตายเหรอ
นะตายดิ
เออ
เดี๋ยวเปลี่ยน skin ในนี้ก็ได้
เปลี่ยน skin มันจะช่วยเหรอพี่
ใช่มันช่วยนะ
ไม่ช่วย
บางที อย่าลูกบางทีมันช่วย
ไม่ช่วย เชื่อผมมันไม่ช่วย
มันช่วย มันช่วยเชื่อพี่มันช่วยมันช่วยมันช่วย
ไม่ช่วย ไม่ช่วยพี่แต่พอถาม AI พี่ทองก็ได้
มันช่วยลูก
แล้วก็มีหน้ากากด้วยหน้ากากสีทอง ใช้คู่กับอันทางดับเพลิงจะได้ drop effect ที่ดีอะ ดีจนแบบทึ่งอะ
เปิดมาก็พายุหิมะ ฟิตมี
เฟรชมีทไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยมันก็ อย่างน้อยมันก็ ไหนวะ
เฉียดห่างไปนิด
เฮ้ย เกินไป
อะไรอ่ะ
เกิดอยู่ใกล้ๆแล้วจะมางับใกล้ๆเนี่ย
เออตาย
ประมาณนั้นน่ะไหม
หลุมศพ ไม่ได้อยู่ตรงนี้
ไป เกินเกินหยุด
หลุมศพพี่ไม่ได้อยู่นี่
ไม่หยุดไม่หยุดตรงนี้อ่ะ
What the
เสียงก็อยู่บนนี้นี่
อยู่ใช่ไหม
เนี่ย
บุกเลย
เออเออเออ ยา
ฮะ พาเราไปไหนพาเราไปนู่น
ไม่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 
โอ้ยยังดีอยู่
เฮ้ เฮ้กระจอกว่ะอ๋อ <laughs> ก็นี่ไงเหมือนในระดับที่มันพูดกับเอเลี่ยนอ่ะ <laughs> กระจอกว่ะอาจจะ
กระจอกแล้วมีคนตาย
อันนี้อะไรอ่ะ
เลเซอร์
อ๋อเลเซอร์ โอ้ย เอ้ย
มี artifact ทองอยู่นี่ตรงกลางนี่
พี่จะเอาไหมล่ะ
เอาปะ ไม่เอา
ปลดล็อกให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้กำลังปลดอยู่ หน้ากาก
หน้ากากไว้คู่กับอันทางดับเพลิงจะได้ดีที่สุด อันไหนอ่ะ
หน้ากากอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นไง ออกหมดยัง รีบไป ผลกด
อ๋อแล้วก็เครื่องดื่มตามทางที่เราเห็นอะเรามันสามารถเพิ่มเลือดได้ด้วยนะ อืม
ว่าคงรีบไปดีกว่า ไม่งั้นเราจะตายเอาแล้วนะ หน่วยกี่จุด2 จุด
อ๋อใช่มันมี refill นี่หว่า ใช่แล้วใช่เลย
เรา refill มาดีไหมรอบหน้า
ก็ได้ถ้าเกิดสุ่มเจอแล้วก็พร้อมกับ nothing นะ
สุดท้ายแล้วรีบไป อะไรเฮอริเคนเหรอ
ให้ได้อย่างนี้สิโอ้ย
ขึ้นขึ้นขึ้น
เออ
ขึ้นได้นะ
เอ้ยมันพาไปข้างบนเลย
ตรงนู้น
กำลัง เรียบร้อย
เกือบ
ไปหนึ่งดูก่อน
I wonder how I can get out of here.
อืม ไม่มี
แบบใหม่
เอาจริงอีกเหรอ เอาจริงดิ เออ How you taking? Just give me that.
อุ้ย
ตายเหรอ่ะ
บล็อกหิน หาไอเทมที่ชอบแล้วก็รีบไปดีกว่า อยู่นานก็ยิ่งอันตราย
อันนี้อะไร ไฟป่าดีแล้ว ผมไม่รู้สึก ผมก็ชอบรู้สึกไฟป่าก็ตรงนี้นะ
แคปปิ้งฮุก
artifact หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ไหนใจ
น่าจะหมดแล้วล่ะ
เนี่ย
พ่นสเปรย์ตรงไหนบ้างเนี่ย
น่าจะหมดแล้วมั้งใช่หมดละ
นี่ อ๋อ มันคือแรนดอมทุกอย่างเลย
เออ
I don't care
Yep, looks like everything worked out pretty good in the end. Eh, champ?
นี่อะไรมั้ง
I wonder how I can get out of here.
เนี่ย
จะเอาอันนี้ออกไงดีวะเนี่ย ไหน
ใช่ปะ
Nothing refill gear เอาดิ
You won't feel a thing, I promise.
เนี่ยได้ละ Gas Butterfly the Best Box Star ขอทางดับเพลิงได้ไหม
กุญแจรถ
อ๋อใช่
อะไร
จังหวะนรกมีเป็ดมาด้วย <laughs> เป็ดระเบิด
จริงดิ
จริง
อืม อืม
โอ้ย อันนี้สึนามิใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอ่อ อ๋อโอเค
อย่าไปหวังพึ่งกับ teddy bear นี่
มีอุปกรณ์อีกป่ะเพราะว่าผม อยากจะจำได้ทางดับเพลิง เออได้ละ ฮ่าดูความหายนะของข้าซะก่อน
เกือบตุย
ฉันเป็นอมตะแล้วมานี่
ข้างบน
ตอนนี้ผมเป็นอมตะแล้วนะ
แมว
ถ้าเกิดมีหน้ากากกับถังดับเพลิง
อืม
Yep, looks like everything worked out pretty good in the end.
เนี่ย
นอนนะ
Eh, champ?
อืม ในบ้าน
เออ
อืม
พี่เอาน้ำกระป๋องป่ะ
ไหน
นี่ตรงนี้
นั่นมัน ไหนนะนั่นมันปืน อ๋อ
แค่นี้ก็พอละ
เกี่ยวอยู่ด้านหลัง
เอ้ย เงื้อ <laughs> Are you kidding? I hate this stupid job.
นี่อะไรอ่ะ
ทำไมเสียงเพลง
อุ้ย โอ้ยเนาะ
<laughs> Are you kidding? I hate this stupid job จ้ะ
ข้างบน หมดยัง โนโน
ยัง เออ โอ้โห
หายเลย
แล้วโดนละเมอะไรเนี่ย
หลุมศพอยู่ไหน
And the fingers are still attached.
ไม่นะถังระเบิดผม
Thank you very much.
อ้าว
ฮะ
What the fuck แล้ว อ๋อ เอาไงล่ะทีนี้ไม่มีของด้วย
ไม่มีของให้3อย่างเอง
เพิ่งไปบนอันนั้นกัน
อุ้ยกระเด็นเกิน
พี่รอไปได้ปะเพราะว่ามันเล็งพี่อยู่
รออยู่รออยู่ อ่ะ
ถ้าเกิดเราผ่าน challenge นี้ได้จะไม่มีอันไหนเราได้
โอ้ยเจ็บ
อ๋อ พี่รอไปทางอื่น
อยู่นี่ มันล็อกพี่เหรอ
ล็อกพี่ล็อกพี่ หรือเปล่าวะ ล็อกผมละเออ อีนิดเดียวอีนิดเดียวอีนิดเดียว
เฮ้ยเกือบ
อีนิดเดียว เล็งผม เล็งผมพี่
พี่พยายามอยู่ลูก ติดเบิร์น
<laughs> โอ้ยจะตายจะตาย
มันตายแล้วนี่
ผ่านแล้วเนาะ โอ้โห
อ่านแล้ว
เย้
เกโน โน โนดาดา
วันผิด <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย
R V R V R เอ้ย
อ้าว อ้าว
ตายเลยเหรอ เอาไงเลิกยัง หมดแล้วนี่
หมดแล้วเลิกเลิกเลยดีกว่า